คุณ คุณจะกินองุ่นหรือว่าเรา
นี่คุณไม่รู้เหรอว่าผมชอบหรือไม่ชอบกินอะไร นี่ถ้าคุณใช้สมองคิดสักนิดนะคุณคงไม่ตั้งคำถามแบบนี้กับผมหรอก
นี่ ล้างให้กินยังมาปากดีอีกเหรอฉันทนอยู่กับคุณมาตั้งหลายปีถ้าเก่งนักก็ทำกินเอาเองแล้วกัน
เฮ้ยคุณกล้าโยนของใส่ผมเหรอกลับมาที่เดี๋ยวนี้นะ
พ่อครับพ่อครับอุ้ยพ่อเป็นอะไรไหมครับพ่ออุ้ยโอ้ยพ่อลุกขึ้นก่อนครับ เจ็บตรงไหนไหมครับพ่อ
พี่ไฟ พี่เห็นหรือยังอะผลของการกระทำที่ชอบทำร้ายแล้วก็ชอบต่อว่าภรรยาเนี่ยผลเป็นไง
ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็เริ่มทบทวนตัวเอง
อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอแล้วคุณหิวไหมเดี๋ยวฉันไปอุ่นต้มปลาให้นะ
ยังจะถามอีก ผมกลับจากทำงานเหนื่อยๆเนี่ยคิดว่าผมหิวไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนนะพ่อก็ชอบทำแบบนี้ใส่แม่แล้วผลที่ตามมาเราก็เห็นหมดแล้วอะอีกอย่างผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจ้าอารมณ์ที่สุด ตอนนี้เราต้องดีกับเธอ อนาคตเธอก็จะได้ดีกับเรา แล้วเราก็จะกลายเป็นคนแก่ที่โชคดีที่สุด
รู้แล้วค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปอุ่นให้เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยที่รักไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ผมอยากกินอ่ะก็ต้องไปทำเองสิไม่ต้องถึงมือภรรยาสุดที่รักของผมหรอก เมื่อกี้ผมพูดไม่คิดอ่ะ งั้นพรุ่งนี้ ผมจะไปซื้อสร้อยคอทองคำมาให้คุณถือว่าเป็นการขอโทษแล้วกันนะ มามามานั่งพักไป ตามสบายนะ
ที่รักพัสดุของฉันมาส่งอ่ะคุณออกไปเอาให้ฉันหน่อยสิ
ทำไมวันๆสั่งแต่ของอยู่ได้อะไม่แปลกหรอกที่ครอบครัวเราไม่มีเงินเก็บอะ เดี๋ยวก่อนก่อนแต่งงานตักก็ชอบสั่งของอยู่แล้วทำไมหลังแต่งงานเราถึงไม่ให้เขาสั่งล่ะอีกอย่างพัสดุเป็นของสำคัญของผู้หญิงเขาบอกให้เราไปเอาแปลว่าเขาเชื่อใจเรา
งั้นเดี๋ยวต่อไปเนี่ยฉันจะสั่งให้น้อยลงนะอันนี้เดี๋ยวฉันออกไปเอาเองก็ได้
เดี๋ยวก่อนที่รัก ไม่เป็นไรหรอกเดือนนี้เงินคุณพอใช้ไหมถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวผมโอนเพิ่มให้หมื่นนึง คุณอยากไปซื้อเครื่องสำอางหรือว่าอะไรเนี่ยซื้อได้เต็มที่เลยนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รัก
จำไว้นะที่รักถ้าคุณไม่มีตังค์ใช้อ่ะขอผมได้ตลอดเลย
ฉันเพิ่งจะสระผมไปเองทำไมหัวมันมันอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ที่รักเดี๋ยวคุณรอฉันแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวฉันขอไปเข้าร้านทำผมแป๊บนึง
ที่บ้านไม่มียาสระผมเหรอ ทำไมไม่สระผมที่บ้านน่ะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เธอบอกปัญหาเพราะเธออยากให้เราช่วยแก้ปัญหาให้แต่เรากลับใส่อารมณ์ใส่เธอถ้าเราเป็นแบบนี้บ่อยๆแล้วเธอไม่คุยกับเราแต่ไปคุยกับผู้ชายคนอื่นล่ะเธออาจจะบอกเลิกเราก็ได้ ที่รักครับเดี๋ยวคุณไปสระผมร้านนี้เลยก็ได้นะสระผมเสร็จแล้วเนี่ยทำเล็บแล้วก็ต่อขนตาด้วยดีไหม
จริงเหรอคะ
ผมจะโกหกคุณทำไมอ่ะ
คนนี้น่ารักที่สุดเลยอ่ะงั้นไปกันค่ะ ที่รักนี่คุณทำอะไรเหรอ
คุณบอกผมไม่ใช่เหรอว่าคุณชอบสระผมแล้วหัวมันน่ะผมก็เลยซื้อยาสระผมสูตรผมไม่มันมาให้คุณน่ะมาเดี๋ยวผมสระผมให้ เป็นไงสบายหัวไหม
ทำไมฉันรู้สึกเหมือนว่าจู่ๆคุณก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะ
ผมก็แค่กลัวว่า ตอนนี้ผมพูดไม่ดีกับคุณ แล้วแก่ตัวไปคุณจะไม่ดูแลผมอะ จริงๆผมเข้าใจแล้วนะ ว่าการแต่งงาน ไม่ใช่ว่าเราจะมีชีวิตที่ดีเสมอไป บางครั้งการพูดไม่คิดกับครอบครัว ก็จะทำให้เราห่างกันเรื่อยๆจริงๆเราคุยกันดีๆก็ได้ ทำไมต้องด่าต้องว่ากันด้วยล่ะ ผมควรรักในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่ผมต้องการ ผมคุณหอมมากเลยอะ
อืม เลิกชมได้แล้วนะ ทำเหมือนตอนจีบกันแรกๆเลยอะฉันก็เขินเป็นนะ เออคุณเดี๋ยวเพื่อนคุณจะมาไม่ใช่เหรองั้นเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้นะ
ขอบคุณนะ ตามสบายเลยเออเดี๋ยววัน
เฮ้ย ที่รักโยคะที่ฉันชอบเนี่ยเปิดคอร์สเรียนแล้วคุณโอนมาให้ฉันห้าพันได้ไหม
อะไรนะ คุณให้ผมโอนให้ตั้งหมื่นนึงเลยเหรอ โยคะอะไรอะตั้งหมื่นห้าผมซื้อคอมยังไม่ถึงสองหมื่นเลยด้วยซ้ำอะ ที่รัก ผมโอนไปให้คุณแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่รัก ฉันเนี่ยจะใช้เงินของคุณให้คุ้มค่าที่สุดเลย
ไอ้ไฟ สมองมีปัญหาปะเนี่ยทำงานหาเงินมาเหนื่อยๆเอาเงินให้เมียหมดแล้ว มึงกลัวเมียใช่ไหม
เขาไม่ได้เรียกว่ากลัวเว้ยเขาเรียกว่าให้เกียรติเมีย เพราะมึงสองตัวไม่เข้าใจหรอก ทำดีกับเมียก็เหมือนทำดีกับตัวเองไง พวกมึงยังเด็กไงประสบการณ์เลยน้อยอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็เข้าใจเอง
กูเข้าใจกูไม่ใช้ห้าหมื่นเลย